Get back. Get back. Get back. Get back.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
Follow me เรื่องดีๆที่คุณต้อง follow ค่ะ
Follow นะฮะกลับมาพบกับเราสองคนเหมือนเดิม
ค่ะวีเจนัตตี้ค่ะ
วิเจกรีนครับผม
ค่ะ
นะฮะแล้ววันนี้เหมือนเดิมช่องทางการติดต่อของคุณผู้ชมกับเรา
ค่ะ
เราก็มีมาให้ได้ติดต่อกันอีกแล้ว
ถูกค่ะ มีหัวข้อด้วยนะ
เอาบอกหัวข้อก่อนแล้วกันถ้าอย่างนั้น
อ่ะหัวข้อค่ะอารมณ์ของคุณตอนนี้นะคะ
ครับ
เหมือนเพลงไหนใน AF ค่ะ อืม
นะซึ่งมีมากมายยกมาได้เลยตั้งแต่รุ่น1ถึงรุ่น8เลย
ใช่ค่ะ อย่างถ้าคุณผู้ชมอายอะไรกับบางสิ่งนะคะ ก็ร้องเพลงเรื่องน่าอายของพี่กรีนค่ะอาย
ถูกต้องแต่ถ้าเกิดแบบ
อายคนอื่น
คุณผู้ชมดูหน้าพี่กรีนแล้วรู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันแปลกๆอ่ะก็สามารถที่จะ
ค่ะ ส่งเข้ามานะคะว่า
เพลงแปลกๆของนัตตี้
แปลกๆค่ะง่ายๆค่ะ พิมพ์ C เว้นวรรคนะคะ ตามด้วยข้อความค่ะ ส่งมาที่
4827235
มือนี่ถูกไหมขออีกรอบได้ไหม
ถูกต้องถูกต้อง
ส่งมาที่ไหนนะ อึ้งค่ะ 3 บาทค่ะ
4827235ครั้งละ3 บาทนะฮะในระบบ
True Move และ True Move H ค่ะ
ถูกต้องนะครับผมซึ่งก็ใครที่ส่งเข้ามานะฮะเรามีของรางวัลมาให้คุณ
ค่ะ เฉพาะ 5 ท่านแรกนะคะ ที่ส่งเข้ามาแล้วโดนใจเนี่ยของรางวัลก็คือ
นั่นก็คือซีดีสายตานะฮะซิงเกิลใหม่ของไทย F8
โอ้ ของพี่ไทยเพลงสายตา
ของพี่ไทยของพี่ไทยนะครับผมใครที่เป็นแฟนคลับของไทยนะฮะก็
ค่ะ ค่ะ
อย่าปล่อยให้เวลาผ่านเลยไป
ใช
รี่บพิมพ์ SMS แล้วส่งขึ้นมา
ใช่ค่ะ เพราะว่าเฉพาะ 5 ท่านเท่านั้นนะคะ อยากจะเอาซีดีของพี่ไทยเนี่ยไปครอบครองรีบส่งเข้ามาค่ะ ก็อย่ารอช้านะคะ
ถูกต้องมีลายเซ็นไทยด้วย
อ่า
นะครับผมซึ่งก็สามารถที่จะ ส่งมาให้เราได้ในหลายช่องทางด้วยกันนะครับโดยเราจะประกาศผลใน
ค่ะ
Facebook
ค่ะ
ยังไง
F Facebook Fanpage นะคะก็คือ AF Channel ค่ะ
ครับ ฮะจะประกาศผลวันจันทร์หน้าสำหรับ5ท่านแรกที่โดนใจเรา
ค่ะ รีบๆส่งกันเข้ามาค่ะ อย่ารอช้านะคะไม่งั้นซีดีพี่ไทยอาจจะไปอยู่ในมือใครก็ไม่รู้
ถูกต้อง ก็แน่แหละนัตตี้คือนัตตี้ตะกี้อยู่เบื้องหลังรายการนัตตี้รอจ้องจะ
เอ้ย
เอาซีดีพี่ไทยกลับบ้าน
อย่าพูดสิคะเดี๋ยวพี่ไทยเขารู้
อ๋อต้องเก็บไว้หน่อยนะ
เออ ต้องเก็บไว้หน่อยนะเออเป็นผู้หญิงไง
ทำรายการกับเด็กก็จะเพ้อเจ้ออย่างนี้นะฮะโอเคทีนี้มาถึงประจำวันวันนี้คือวัน
อย่าไปเชื่อพี่กรีนค่ะ วันพุธค่ะ
เพราะฉะนั้นแกไม่ใช่แบบ
เอาใหม่ เพราะฉะนั้นคือ Gadget ค่ะ
สิ่งที่เราจะนำมาอัปเดตกันนะฮะก็คือเรื่องราวของเทคโนโลยีแล้วก็ความทันสมัยไฮเทคต่างๆ
ค่ะ
นะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยเรามีเป็นธีมของเรานะ ฮะนั่นก็คือใครที่ชอบอะไรที่ย้อนยุคหน่อย
อ๋อเรโทรอะไรอย่างงี้ปะ
วินเทจหน่อย นะฮะวันนี้นี่เลยต้องติดตามชมอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนเลยนะครับเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
วันนี้สิ่งที่เราจะมานำเสนอนั่นก็คือ Vintage Speakers
โอ้ มันคืออะไรคะ
พูด ถึง speaker นัตตี้ต้องนึกถึงหูฟังหรือลำโพงอย่างนี้ก่อน
ค่ะ
เวลานัตตี้ฟังเพลงจากคอมนี้นัตตี้เสียบหูฟังหรือมีลำโพงไหม
ค่ะมีค่ะต้องมีแน่นอนค่ะมีแล้ว
แล้วดีไซน์เป็นยังไงลูก
ดีไซน์ก็เป็นหูฟังค่ะ
ธรรมดา
ธรรมดา
ธรรมดาลำโพงก็เป็นลำโพงธรรมดา
ธรรมดา แล้วธรรมดา
ถูกป่ะนี่เลยวันนี้ที่เราจะมานำเสนอกันไม่ธรรมดานะจ๊ะ
ถูกค่ะ เป็นไงคะ
เพราะว่าดีไซน์อย่างที่เราบอกวินเทจแปลว่าเก่าแปลว่าแบบว่าย้อนยุคกันหน่อยนะฮะเพราะดีไซน์ที่เราเอามาก็จะเก๋มาก
เก๋มาก
ทีนี้มา ดูของแปลกกันก่อนดีกว่านะฮะซึ่งก็อันแรกนี้เลยไปดูกันเลยนะฮะเป็นหูฟังนะฮะที่ออกแบบ ให้เหมือนหูคนอีกทีนึง
หูคน
คือเก็บหูฟังไว้ในหูคน
คือยังไง เป็นหูฟังที่เก็บไว้ในหูคน
ใช่คือดีไซน์นะนัตตี้ดูรูปนะเห็นไหมดีไซน์ของเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะที่
อย่างนี้
เหมือนกับหูคนจำลองมาจากหูของคนเราเนี่ยแหละ
อุ้ยอย่างถ้าแบบหนูตอนกลางคืนฟังเพลงอะไรอย่างนี้เก็บปุ๊บตื่นมาหูใครตก
อ่ะฮะ
จะตกใจไหมคะพี่กรีน
ถือว่าจะตกใจแต่ว่านั้นนะ
ก็มันก็ถือเป็นของแปลกอะไรอย่างนี
นัตตี้ต้องเช็คประสาทหน่อยแล้วแหละว่าถ้าหูใครตกงี้
้ พี่กรีนอ่ะยังไม่หมดยังไม่หมดค่ะต่อไปนะคะก็เป็นเคส
อ๋อ ยังไม่หมดเท่านั้นนะฮะ
iPhone ค่ะรูปช็อกโกแลตค่ะที่สำคัญนะพี่กรีนมันไม่ธรรมดาเพราะว่ามันมีกลิ่นค่ะ
อ้าว ยังไงลูก มันมีกลิ่นยังไงลูกกลิ่นมันเป็นยังไง
กลิ่น ก็สมมุตินะคะเป็นช็อกโกแลตใช่ไหมคะถ้าเป็นช็อกโกแลตก็คือมีกลิ่นช็อกโกแลตไงคะ
ครับ ฮะ
ค่ะ
ก็ไม่ควรถามเด็ก
ค่ะก็มีกลิ่นอันนี้พูดจริงค่ะมีกลิ่นช็อกโกแลตจริงๆค่ะพี่กรีน
เพราะเด็กมันจะย้อน อ๋อนะฮะซึ่งก็ใครที่เขาเรียกว่าอะไรเป็นพวก chocoholic
แบบชอบกินขนมหวานอะไรอย่างงี
แล้วอ้ยากจะได้กลิ่นนางตลอดเวลาก็
ใช่
ซื้อมาใช้ซะเป็นเคส
ใช่
iPhone กลิ่นช็อกโกแลต
ค่ะแต่สำหรับสาวๆนะคะที่กลัวความอ้วนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำว่า อย่าเลยไหม
อย่าเลยไหมเพราะว่าเดี๋ยวเด็ก
ใช่เวลาได้กินมันก็จะแบบ
มันจะวิ่งไปเปิดตู้เย็นหากิน
ใช่ถูกค่ะ
เป็นใช่ไหม
ไม่เป็น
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 แต่ดูรู้สึกว่ามีเนื้อมีหนังขึ้นนะช่วงนี้
ไม่ ป่าชุดเนี่ย
อ๋อดูพองดูพอง
ใช่ดูพองดูพองค่ะ
นะฮะซึ่งอันนี้เรายังมีอะไรอีกอันนี้ก็เป็นของเริ่มต้นที่เรามาเกริ่นไว้ก่อน
ใช่ค่ะเดี๋ยวถ้าอยากรู้ว่ามีอะไรอีกนะคะต้องติดตามช่วงหน้า
ช่วงหน้ารับรองว่าเด็ดมากแน่นอนนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปพักเบรกกันแป๊บหนึ่งนะฮะโดยเรามี
ค่ะ
MV มาคั่น
เพลง MV อะไรคะ
Give Me All Your Loving
ของมาดอนน่า
ของมาดอนน่า
ค่ะ
นะฮะวันนี้ทำผมมาคล้ายมาดอนน่าอยู่นะ
นี่จริงเหรอ
เป็นทรงมาดอนน่ากำลังฮิตสมัยยุค90 นะ
ฟังดูงงๆค่ะอ้าวติดตามช่วงหน้าค่ะ
อ่ะ
T3 Facial Foam ใช้แล้ว สะอาดจริง นุ่มจริง ธรรมชาติจริง ธรรมชาติ สร้างผิวสวย ธรรมชาติ
ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ
Follow me
เรื่องดีๆที่คุณต้อง
ดีๆที่คุณต้อง follow ค่ะ
นะฮะแล้วมาต่อกันนะครับผมสำหรับเดี๋ยวนะก่อนที่เราจะไปต่อกันป่าย้ำเรื่องนี้ก่อนดีกว่า
อ่ะ ค่ะ เอาเรื่องหัวข้อประจำสัปดาห์ของเราก่อนดีกว่า
หัวข้อ SMS
หัวข้ออารมณ์ของคุณตอนนี้นะคะเหมือนกับเพลงไหนของ
ฮะ
AF คะ
อือฮึ
ง่ายๆค่ะพิมพ์ C นะคะเว้นวรรคตามด้วยข้อความค่ะแล้วส่งมาที่
ครับ 4827235 ครั้งละ
7235ครั้ง 3 บาทค่ะเฉพาะเครือข่าย
เฉพาะระบบ
True Move และ True Move H ค่ะ
นะครับผมก็สำหรับใครที่ส่งเข้ามานะฮะโดนใจเรา5ท่านนะครับผม
รับอะไรคะ
CD ของไทย F8
อุ๊ยเพลงสายตาหรือเปล่า
เพลงสายตานะฮะ
สายตา
นัตตี้จะท่านี้ตลอด
ใช่ค่ะมี
จะจีบระบำเฟิงฟ้อนสาวไหมตลอด
ถูกค่ะ
โอเคทีนี้เรากลับมาเรื่อง gadget ของเรากันก่อน
ค่ะ
นะฮะ gadget ของเราเนี่ยตะกี้ที่เราบอกไปว่ามันเป็นเรื่องของวินเทจ
วินเทจใช่ไหม
นะฮะอันนี้เนี่ยเป็นสไตล์ยุค 80 นะจ๊ะ
เป็นของเล่นแบบใช้เชาวน์ปัญญาค่ะอย่างแบบรูบิกนะ
รูบิก
รูบิก
รูบิกน่าที่ต้องพูดชัดๆไม่งั้นจะกลายเป็นรู
รูบิก เอาใหม่
บิก
รูบิก
โอเค
รูบิก
นะซึ่งเจ้าตัวรูบิกตัวนี้
รูบิก
คือลักษณะมันนะฮะคือมันจะเป็น สี่เหลี่ยม
อืม
ที่มันจะมีหมุนน่ะนึกออกป่ะสี่เหลี่ยมที่หมุนไปหมุนมาให้สีมันเข้ากัน
อืม ให้สีมันมีความพิเศษตรงที่ว่ามันเอามาทำเป็นลำโพงค่ะแถมยังเล่นได้ด้วยพี่กรีน
จริงปะเนี่ย
ถูกค่ะ
จริงหรือเปล่า
ใหญ่ขนาดนี้นะคะก็ใหญ่ประมาณที่บอกไปค่ะ
นะฮะซึ่งก็สามารถที่จะบิดไปบิดมา
ฟังเพลงไป อะไรอย่างงี้
ฟังไปแล้วก็ฝึกทักษะเชาวน์ปัญญาด้วย
ใช่ จึ๊ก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 เวลาฟังไปก็อุ๊ยอารมณ์ดีเอาหมุนหน่อยดีกว่า
เนาะ ก็มีการหมุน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 แล้วก็เขาเรียกว่าอะไร
ใช่ค่ะ
มีสมาธิสองอย่างอะแยกให้ออกบางคนก็ร้องเพลงตามไปด้วยแล้วบางคนก็ฝึกไปด้วย
อืม อืม
เรียกได้ว่าได้สองทางเลย
ใช่แต่ว่าก็มีอีกทางนึงนะเอาไปแต่งบ้านก็ได้อะ
ฮะ แต่งไงแต่งบ้าน
ก็ตกแต่งบ้านไงพี่กิน
อ๋อไปตั้งตกแต่งบ้านเอาไว้อย่างนี้
ใช่ เอาไว้ในห้องของเล่นหรือห้องแบบเก็บหนังสืออะไรอย่างงี้ก็วางไว้แปะดูดี
แถมยังไม่ใช่รูบิกธรรมดาแต่ยังเป็นรูบิกที่เป็นลำโพงเป็น speaker ด้วย
ใช่ มีประโยชน์ขึ้นมาทันทีนะทั้งได้ความรู้ทั้งมีประโยชน์ขอตบมือให้ค่ะสุดยอดค่ะแล้วพี่กีนี่เคยเล่นรูบิกไหมคะ
ถือว่าเก๋ เคยเล่นรู้แต่ว่าทุกครั้งที่พี่เล่นพี่ต้องยอมแพ้
เพราะ
เพราะว่าไม่ใช่ความจริงพี่ไม่เก่งนะแต่พี่รู้สึกว่ามันง่ายไป มันไม่ท้าทายเกมอะไรคืออะไรอยู่ดีมาสีสีมาบิดบิดมันไม่ใช่สติปัญญาพี่มีมากกว่านั้นโอเคไหม
ค่ะนั่นเลยค่ะ
พี่มักจะเวลาเด็กๆพี่มักจะแบบชอบวาดแปลนบ้านอย่างนี้ชอบวางแผนว่าจะเสาต้นไหนควรจะอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นัตเต้
ค่ะ อ๋อล้อเล่นอะ
โอเคทีนี้ไปดูอันต่อไปกันดีกว่านอกจากรูบิก speaker ลำโพงตัวนี้ของเรา
จะย้อนยุคไปอีกไหมคะ
มีย้อนยุคกลับไปถึงยุค 60 เลย
โอ้โห
สมัยนัตตี้ยังเป็นสาวอยู่
อ๋อ เอ้ย
ยังไม่เกิด
แล้วตอนนี้คือแก่แล้วหรือเปล่า
ไม่สมัยยังไม่เกิดสมัยเจมีนยังเป็นสาว
อ๋อยังไม่เกิด อ๋อเจมี่เขาก็ยังเป็นสาวอยู่แหมพี่กีนนี่ก็ชอบพูดถึงเจมี่นะเนี่ย
เขาเป็นทายาทอาสูร เขากินตะขาบนะฮะซึ่งเจ้าตัวของย้อนยุค 60 ตัวนี้นะครับผมยุคนั้นเนี่ยสมัยนั้นเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของพวกฮิปปี้
แบบที่ใส่เสื้อผ้าสีแบบสีแดงๆอะไรอย่างนี้แบบนี้หรือเปล่าคะที่เป็นกางเกงแดง
ที่แบบแต่งยาวๆพี่ก็ว่าดูคล้ายฮิปปี้อยู่นะหน้าพี่ก็ดูเป็นพวกกบฏในอเมริกาอยู่นะ
ๆกบฏเขมร
ฮะซึ่ งสมัยนั้นเนี่ยเขาจะมีการใส่เสื้อผ้ามัด
ค่ะ
ย้อมกันนะฮะเขาจะมีการเอามาเป็นแรงบันดาลใจในการทำเป็น boombox
Boombox คืออะไรคะ
boombox มันก็คือจะมีเป็นลักษณะคล้ายวิทยุอะลูกื
อ ม
นะฮะเป็นพกพานะครับผมซึ่งก็ มีการนำเอาผ้ามัดย้อมเนี่ย มายัดนุ่มๆแล้วก็เอาไว้ใน สามารถที่จะนอนกอดไปด้วยแล้วก็สามารถที่จะฟังเพลงไปด้วย2อย่างพร้อมกันได้
อ๋อก็เหมือนกับรูบิกเหมือนกันแต่เพียงอันนี้เน้นความสบายอะไรอย่างนี้สามารถนอนกอดได้เวลาง่วงๆก็ฟังเพลงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องนะฮะแล้วก็เขาเรียกอะไรล่ะเป็นไอเดียที่เก๋นะ
เก๋นะ
ใครที่รักความเก๋คือบางคนเนี่ยเขาจะ
ใช่เพราะสีสันนี้มันก็โอเคอยู่นะสีเหมาะกับหนูเลย
ใช่พูดถึงว่า ฮะ
สีเหมาะกับหนูเลย
หวานหวานอะไรอย่างงี้
อ่ะนี่ไงคะเขาบอกว่าผ้ามัดย้อมไหมคะ
หนูก็ดูเป็นมัดย้อมไงหวานหวานไงใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเป็นมัดย้อมสไตล์พี่จะต้องเป็นสีแดงสีดำสีม่วงสีน้ำเงินอย่างเงี้ยที่มันดูแบบว่าช้ำเลือดช้ำหนองหน่อย
ค่ะ อยู่ๆก็รู้สึกกลัวพี่กรีนมาค่ะท่านผู้ชมตอนนี้รู้สึกกลัวพี่กรีนแบบบอกไม่ถูกนะคะ
ไม่ต้องกลัวไปเพราะว่าพี่ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น
อ่ะ
อ่ะ
เราเกริ่นไปพอสมควรแล้ว
ครับผมอันนี้ก็เป็นเรื่องของแกดเจิตทีนี้ว่ายังไม่หมดนะจ๊ะเพราะช่วงหน้าเนี่ยยังจะมีมาอัปเดตกันต่อฮะ
ค่ะ อ่ะยังไม่หมด และตอนนี้นะคะเราพักไปชม MV ค่ะ MV รีบค่ะของพี่ดิว AF8 จ้าไปดูค่ะรีบแล้วค่ะ
ไปเถอะไปดูกันรีบละ
บายบายบ้านที่ต่อจอวอ เขาก็ทมมาคว้าดาวบนฟ้า สอบเอ็นที่ว่าลุ้นซะ ยังไม่บีบหัวใจเท่าชนลูกคอเต้นปะลองปองปองชึงแล้วใจ แม่สั่งเอาไว้รักจะร้องต้องไม่ท้อมาทั้งทีจะมีไหมนอคนช่วยเชียร์ลูกคอยกไปให้ คนวัยรุ่นแบบว่าไฟดี เลยเลือกเวทีเพื่อปล่อยของสักครั้ง อยู่บ้านนอกร้องให้ไก่มันฟังหน้าข่าวลอมฟังคงระอาใจ เป็นปะลองปองปองชึงอย่างนั้นถ้ามัวแต่ฝันพรสวรรค์ไม่ได้ใช้ เลยรีบเลยรีบมาทันใด รีบมายืนสู้ไม่ อเสียงหน่อยจ้า ใจสู้จึงก้าวเข้ามา มาเพื่อจะคว้าวันดีๆเก็บไว้ ถึงแพ้ลุยก็ไม่เป็นไร ได้ action หน้าไม้ก็สุขใจจัง กลับบ้านเราเอาไว้ยืดเอาไว้คุย แม่สั่งให้ลุยลุยมาแล้วตั้งหนึ่งครั้งเพื่อก้อนดินเป็นดาวสมหวังน้ำท่วมกลุ่มควงทางโน้นั่งเรือมาจ้า
OST Original Sound of ตุ้ย ตีโปรเจกต์อัลบั้มพิเศษของสองหนุ่มนักร้อง นักแสดง ตุ้ย ตี ที่ผนึกศักยภาพสองมุมต่างของสองหนุ่มความสามารถรอบด้าน และความเป็น entertainer เต็มตัว ครั้งแรกของการรวมงานเพลงที่คัดเฉพาะ sound ตรงกับตัวเขาไว้ในอัลบั้มเดียวกัน
อยากจะพูดด้วยคำยิ่งใหญ่
ตีวิวิทย์ชื่อที่กำลังคุ้นหูขึ้นเรื่อยๆ ของหนุ่มซ่าหน้าใหม่น่าจับตามอง กับความสามารถหลากหลาย โดยเฉพาะทางถนัดกับดีกรีนักร้องที่ปราบทุกโจทย์เพลง ให้กลายเป็นเพลงร็อกเฉพาะตัวซะอยู่หมัด วันนี้นักร้องนักศึกษาดนตรีเอกขับร้อง ตีวิวิทย์ลุยเป็นแกนนำก๊วนเพื่อนต่างที่มาจากสามเอกดนตรีแต่ทางเดียวกัน ออมสิน มือกลองไฟแรง นักศึกษาเอกกลอง ไว้ มือกีตาร์อารมณ์ดี เอกกีตาร์แจ๊ส ต้องมือเบสพูดน้อย แต่ประสบการณ์เกินตัว นักศึกษาเอกเบส พวกเขาทั้ง 4 รวมตัวกันเติมสีสันจัดจ้านให้ sound ดนตรีสดชัด สมกับชื่อวงที่พวกเขาเลือกในนามวงวีวิด
หัวใจเต้นรัว ตั้งแต่แรกพบ ให้ทำยังไง คิดถึงแต่เธอ
จุดเริ่มต้นการค้นพบ sound เฉพาะตัวของตีในเพลงขอร้อง
ขอร้องเธอสักอย่างได้ไหม
เพลงที่เขาฝากลายมือ แต่งคำร้องทำนองเองเป็นเพลงแรกในชีวิต ก่อนนำมาเรียบเรียงใหม่ในแบบ sound ของวีวิดในวันนี้ วีวิดยังเข้าไปมีส่วนร่วมเต็มตัวในงานดนตรีของตัวเองยิ่งขึ้น กับการเขียนเพลงและเรียบเรียงเพลงช้าเปิดตัว ที่โดนใจหลาย ๆ คนกับหน้าที่ฉันคือเสียใจ
ฉันจะเป็นยังไงไม่ต้องสนใจ จะปวดจะร้าวมันมากเพียงใด จะมีแต่รักรักเธอ
จะเลิกเจ้าชู้ที่ถูกสร้างจากคอนเซปต์ไอเดียของตีเอง คือซิงเกิลล่าสุดที่กำลังทำให้หลายคนยิ้มในอีกมุมของหนุ่มร็อกอย่างพวกเขา
เพลงนี้เป็นเพียงบทเพลง
OST Original Sound of ตีเส้นทางดนตรีที่จะยังไม่หยุดการเติบโตเพียงแค่นี้สำหรับวันนี้ นี่คือสิ่งที่เขาเลือกจะสนุกกับมันอย่างมุ่งมั่น นี่แหละคือพวกเขา นี่แหละคือวีวิด OST Original Sound of ตุ้ย ตีโปรเจกต์อัลบั้มแห่งปี บรรจุความพิเศษมากมายที่มอบเป็นของขวัญจากตุ้ยเกียรติกมลและตีวีวิด
กดเสร็จแล้ว
กดที่ไหนมาเนี่ย
ตู้กรุงศรี ตู้อื่นกรุงศรี
ไม่ต้องเถียงกันครับ ตู้อื่นก็กดเงินได้เหมือนตู้กรุงศรี
ตู้อื่น
ใหม่บัตรกรุงศรีเดบิต All ATM ฟรีค่าธรรมเนียมกดเงินได้ทุกตู้ ทุกธนาคารทั่วไทยตลอด 3 ปี กรุงศรีเรื่องเงินเรื่องง่าย
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ
Follow me
เรื่องดีๆที่คุณต้อง
Follow ค่ะ
ตะกี้มัวแต่สวยอยู่นะมัวแต่ยืนบิดอยู่นะ
ค่ะก็ชม MV นะคะอยากจะหนีตาม
ครับผม อยากจะเต้นตามนะฮะสำหรับใครที่อยากจะพูดคุยกับเรานะฮะสามารถที่จะส่งข้อความมาพูดคุยกับเรานะฮะได้ที่ SMS
4827235 นะคะ พิมพ์ C แล้วเว้นวรรคตามด้วยข้อความค่ะ แล้วเราก็กลับมาที่หัวข้อประจำสัปดาห์ดีกว่า
ครับผมนะฮะ
หัวข้อคืออะไรคะพี่กรีน
อารมณ์ของคุณตอนนี้เนี่ยเหมือนกับเพลงไหนของศิลปิน AF นะฮะใครที่รู้สึกว่าอารมณ์ตอนนี้เนี่ยอยากมีแฟนครับก็ส่งของพี่ปอมาได้แฟนครับ
อยากจะแบบว่าขอบคุณที่เธอทิ้งฉันไปก็ฟังเพลงขอบคุณที่ทิ้งกันของ
โปรโมทรุ่นเดียวกันที่สุด
โปรโมทรุ่นเดียวกันที่สุดเลย
นะฮะโอเคใครอยากจะส่งเข้ามาร่วมสนุกก็ส่งเข้ามาได้นะครับ โดยเราจะมีของรางวัลแจกให้
นั่นก็คือ CD ค่ะเพลงสายตาของไทย AF8 ค่ะ
นะฮะซึ่งใครที่ส่งเข้ามาสำหรับ 5 ท่านที่ถูกใจเรานะครับ รับไปเลย CD นะครับผมโดยเราจะประกาศผลในวันจันทร์หน้า
ค่ะ
ทาง Facebook ของเรานั้นก็คือ
AF Channel
เก่งมากนะตี้แป๊บเดียวสามารถจำได้
เก่งมาก อ่ะค่ะรีบส่งกันเข้ามานะคะ ก่อนที่เพลงสายตาจะมาอยู่ในมือหนูอะค่ะ
ก่อนที่นัตตี้จะแอบขโมยไป
เฮ้ยบ้า
นะฮะโอเคทีนี้เรามาต่อกันนะฮะกับเรื่องราวของ
อ่ะ
speaker หรือลำโพง
ค่ะ
นะฮะที่เราพูดกันไปทั้งสองเบรกก่อนหน้านี้
เป็นลำโพงเนี่ยที่เขาออกแบบมาเหมือนกระเป๋าเดินทางเลย
อันนี้เหรออันนี้คือเป็นกระป๋องเดินทางเลยเหรอ
ใช่ คือมันออกแบบมาเป็นกระเป๋าเดินทางแบบโบราณค่ะพี่กรีนค่ะ
นึกออกแล้วแบบที่พจมานใช้ในบ้านทรายทองปะ
อะไรประมาณนั้นค่ะ
เป็นทรงแบบสี่เหลี่ยมอะไรอย่างงี้ใช่
ค่ะ ก็ได้ไอเดียมาจากคนที่ทิ้งกระเป๋าเดินทางอะค่ะ แบบเก่าๆอะไรอย่างนี้
อ๋อ เขาก็เอามาประยุกต์
ค่ะ
แล้วก็เอามาทำเป็นลำโพง
ใช่ ก็โอเคนะใช
ก็สวยดีนะพี่ว่าก็ดีกว่าคือมันจะมีหลายแบบอย่างตะกี้ที่เราบอกไปมันจะเป็นรูปหูแล้ว
่ ค่ะ
แต่บางอันเนี่ยเราพี่เคยเห็นมีบางอันเป็นรูปน้ำหอม
น้ำหอม
ทำเป็นขวดน้ำหอมขึ้นมาแล้วสวยเลยแล้วก็แต่สามารถที่จะเล่นได้เล่นเสียงได้
อ๋อ พี่กีนเคยเห็นที่เป็นรูปหนูป่ะคะ
มีเหรอนัตตี้
มีค่ะ
พี่ว่าหนูปั้นดินน้ำมันเอาอยู่บ้านหรือเปล่ามโนเอา
แรงอ่ะไม่น่าเล่นเลยค่ะมุกนี้อ่ะ
นะฮะ เกิดเป็นนัตตี้ต้องมีมโนนะฮะ
กลับไปสู่ชิ้นต่อไปเลยดีกว่า ขอกลับไปสู่ธรรมชาตินิดนึงอะไรอย่างนี้ค่ะ
Back to basic
ค่ะ กับตัวนี้ค่ะไอแบมโบย้อนยุคสุดค่ะ
ยังไง
อ่ะ คือมันใช้ไม้ไผ่ทำจริงๆค่ะ
ลักษณะของมันเป็นยังไงลูก
คือเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากๆนะคะ วัสดุที่ใช้เนี่ยไม่เป็นมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อมค่ะพี่กีเรียก
ถือได้ว่าใครที่เป็นแฟนที่อนุรักษ์ธรรมชาติ
อนุรักษ์ค่ะ
นะฮะต้องถูกใจของชิ้นนี้อย่างแน่นอน
ค่ะชัวร์
นะฮะ แล้วยังไงวัสดุที่ตะกี้นัตตี้บอกว่ามันเป็นไม้ไผ่
ค่ะ
คือเขาก็ช่างคิดเนาะเขาอุตส่าห์ก็เอาไม้ไผ่มาเป็นการคือการที่เราจะเอาพวกวัสดุพวกสแตนเลสหรือว่าพวกอะไรต่ออะไรมาทำอย่างเงี้ย
ใช่ create นะ ที่คนเขาแบบไม่ใช้แล้วอะไรเงี้ยมาทำมันก็ยากเนาะขอชื่นชมค่ะ
ใช่ ปรบมือให้สำหรับคนคิดนะฮะแต่ที่สำคัญคนคิดมีออกมาปุ๊บก็ต้องขึ้นอยู่กับผู้บริโภคเนี่ยแหละ
ใช่ค่ะเก่งมาก ใช
เนาะที่ต้องไปช่วยกันสนับสนุนของดีๆมาใช้กัน
่ ใช่ค่ะ เพราะว่านอกจากจะไม่เป็นมลภาวะเนี่ย คือเราก็ยังถือว่าได้ช่วยสิ่งแวดล้อมไปในตัวด้วยเนาะอะไรอย่างงี้
ถูกต้อง นะฮะแล้วใครที่รู้ตัวว่าชอบเปลี่ยนบ่อยก็เนี่ยพวกอย่างเงี้ยสามารถที่จะใช้ได้ของดีด้วยแล้วใช้ได้ทนนานด้วย
ค่ะ ใช่ ใช่ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอีก ถือว่าช่วยโลกมากเลยอะ
ใช่ตอนนี้เนี่ยฮิตสุดๆเดินไปไหนมาไหนก็เฮ้ยฉันมี
คุ้มเลย ไอ้แบมโบ
สามารถที่จะอนุรักษ์ธรรมชาติได้
อ่าใช่ค่ะ
นะฮะ
เอาไปอวดเพื่อนนะคะ เป็นไงล่ะฉันอนุรักษ์ธรรมชาติปะล่ะ
ก็ดูเก๋นัตตี้เอาไป
<laughs> ก็ดูเก๋ดี
ลองหาไปใช้ดูเอาไปอวดเพื่อนที่โรงเรียนดู
จะเอาไปอวดปั๊มมาเก็ตเนี่ยค่ะใกล้ตัว
มันได้อิจฉาแล้วได้ขโมยกันแน่เลย
ใช่อีบ้าฝาแบ่งกันแบ่งกันไง หนูก็ซื้อ
อ๋อแบ่งกันใช
3 อันอะไรอย่างงี้
้ นะฮะทีนี้ก็จบกันไปแล้วสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาอัปเดตกันในวันนี้หวังว่าคงถูกอกถูกใจคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ แต่ถูกอกถูกใจหนูนะก็เชื่อว่าคงถูกอกถูกใจคุณผู้ชมแน่นอน
ถูกอก ใช่โดยเฉพาะอย่างหนูเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้อยู่แล้ว
ค่ะ วัย วัยทีนค่ะวัยทีน
สำหรับของพวกเทคโนโลยีต่างๆก็ดีลูกถือว่าเป็นการอัปเดตทำให้ชีวิตเราก้าวทันโลกมากขึ้น
ค่ะ ไม่เชยนะคะ
ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่อยากจะเชยก็มาดู เรื่องราวที่เรานำมาอัปเดตเกี่ยวกับ gadget ทุกวันพุธใน Follow Me
ค่ะ
นะครับ
ก่อนที่พวกเราจะจากกันไปนะคะพี่กี
เราต้องก่อนจาก
ขอฝากติดตามผลงานของ AF ค่ะสามารถเข้าไปติดตามผลงานพวกเราได้นะคะที่
ครับผม
www.truemusic.com ค่ะ
ครับผมหรือว่าถ้าเกิดใครที่อยากจะเข้ามาหาพวกเราในช่องทางใน Facebook ก็สามารถทำได้ง่ายมาก
ค่ะ
นะฮะโดยเพียงแค่เปิด facebook.com นะฮะแล้วก็หาช่อง Search
Search ค่ะ
แล้ว Search คำว่า
AF Channel ค่ะ
เจอเลย
เจอเลย อ่ะ มันมีอีกหนึ่งช่องทางค่ะพี่กรีนค่ะก็คือเป็นอย่างที่บอกไปค่ะ
ครับ
ถ้าใครอยากจะเห็นหน้าเราผ่านจอทีวีนะคะ เปิดเลยค่ะ
นะฮะ
True Vision นะคะ AF Channel ช่อง 65 ค่ะ
ถูกต้องจะมีพวกเรารีรันได้เห็นหน้ากันตลอด บางคนมาบ่นไงบอกว่า เฮ้ยทำไมไม่เห็นกรีนเลยทำไมแบบนัตตี้หายไปไหนเปิดทีวีสิแล้วจะเจอเรา
อืม ใช่ 24 ชั่วโมงค่ะ อย่างที่เคยบอกถ้านอนไม่หลับ
ใช่
อยากเจอหน้าหนูก็เปิดได้ค่ะ
ถูกต้อง
แต่ว่าถ้านอนไม่หลับเปิดเจอหน้าพี่กรีนนี่
ก็จะยิ่งนอนไม่หลับ
คงนอนไม่หลับนะคะ
เจอตาค้างยิ่งกว่าดื่มกาแฟ
ค่ะตาค้างกว่าเดิมค่ะอ่ะ
นะฮะโอเค ถือว่าชมของแปลกกันไป
ค่ะ
นะฮะโอเค ทีนี้วันนี้รายการเราดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายจริงๆนะ
ค่ะโอ๊ย
ต้องกราบลาคุณผู้ชมอีกรอบนะนัตตี้
จริงเหรอ
ถือว่าเป็นเกียรติของป๋านะได้ทำเทปนี้กับนัตตี้
ใช่ เป็นเกียรติของหนูเช่นกันได้ไปทำงานกับป๋า
หวังว่าเราจะได้กลับมาร่วมงานกันอีก
ค่ะขอจับมือหน่อย เอ้ยค่ะ
โอเคนะฮะโอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลากันไปก่อนดีกว่านะฮะสำหรับใครที่กำลังชมอยู่ก็อย่าลืมแปรงฟันก่อนนอนกันด้วยนะจ๊ะวันนี้ลาไปก่อนแล้ว
ค่ะ ค่ะ อย่าลืมติดตามชมรายการ Follow Me เรื่องดีๆที่คุณต้อง Follow ค่ะ
Follow นะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ
บ๊ายบายค่ะ
ราตรีสวัสดิ์
เธอ ได้ยิน อะไร ข้างในความคิดฉันหรือเปล่า พอจะเดา ได้หรือเปล่า หัวใจ ฉัน เรา ใกล้กัน ผูกพัน แต่ยังไม่มีใครเริ่มถาม แล้ววันนี้ ฉันยอมแพ้ แล้วเธอ ถึงแม้คำตอบจะเป็นเช่นไรก็ตาม แต่ดีใจที่วันนี้เคยได้ถาม คำถาม ที่กลั่นจากใจรวบรวมให้เธอ อย่าลังเลคิดนานเกินไป อาจทำใครที่ตั้งคำถามมาได้ ละลายไปก่อน ก่อนจะได้รู้ เธอคิดอย่างไร โอ้ อยาก แน่ใจ ที่เรา กุมมือของกันอยู่แบบนี้ ไม่ใช่เพราะ แค่หลอกจับมือใช่ไหม ถึงแม้คำตอบจะเป็นเช่นไรก็ตาม แต่ดีใจที่วันนี้เคยได้ถาม คำถาม ที่กลั่นจากใจรวบรวมให้เธอ อย่าลังเลคิดนานเกินไป อาจทำใครที่ตั้งคำถามตาตาย ละลายไปก่อน ก่อนจะได้รู้ เธอคิดอย่างไร โอ้ โอ้ ที่ยืนไม่ไหว หัวใจฉัน เต้นเร็วเกินไปเพราะรอฟังคำตอบจากเธอ จะเป็นเช่นไรก็ตาม แต่ดีใจที่วันนี้เคยได้ถาม คำถามที่กลั่นจากใจรวบรวมให้เธอ อย่าลังเลคิดนานเกินไป อาจทำใครที่ตั้งคำถามตาตาย ละลายไปก่อน ก่อนจะได้รู้ เธอคิดอย่างไร จะคิดอีกนานไหม
สวัสดีครับ
พบกับรายการ Buddy VJ Hip Gossip ค่ะ
วันนี้ไก่ทองเจ้
แล้วแกมาทำไม
แล้วเจ้มาอะไรหนูล่ะ
พบกับรายการใหม่เวลาเดิม 2 ทุ่มถึง 2 ทุ่มครึ่ง กับพวกเราเหล่า AF
กับรายการ Follow Me
เรื่องดีๆที่คุณ
ต้อง follow ไม่ว่าจะเป็น
ดวง
ความรัก
Gadget กิจกรรมชิคๆ
gossip ต่าง
พบกับทุกเรื่องราวได้ที่นี่ Follow me และอย่าลืมมา follow กันเยอะๆนะคะ